สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันที่ Ep.2 นะครับ Ep.2 นี้เราจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ที่มา ความหมายประเภทของกฎหมายมหาชน และ การควบคุมการใช้อำนาจรัฐ กับการบริหารราชการแผ่นดิน แล้วจะมาอธิบายเกี่ยวกับ รัฐมีอะไรบ้าง มีองค์ประกอบของรัฐและรูปแบบของรัฐนะครับ เรามาเริ่มกันที่ เรื่องของที่มาความหมายและประเภทของกฎหมายมหาชนกันนะครับ ซึ่ง หัวข้อนี้เคยออกข้อสอบไปแล้วเลยเมื่อล่าสุดเมื่อ เทอม2 ปี 62 นะครับ ที่มาเนี่ยเราต้องอธิบายว่าที่มา มีอะไรบ้าง ที่มาเนี่ย กฎหมายมหาชนเนี่ยเริ่มก่อตัวขึ้นตั้งแต่สมัยโรมันและค่อยพัฒนาเรื่อยมาจนมีลักษณะอย่างในปัจจุบัน ซึ่งจะมีทั้งแบบ Common Law และ Civil Law เราก็ต้องอธิบายต่อไปอีกว่า Common Law คืออะไรเป็นยังไง Civil Law เป็นยังไง Common Law นะครับ เป็นระบบ กฎหมายจารีตประเพณี มีลักษณะสำคัญเนี่ยคือ คำพิพากษาเนี่ยมีสถานะเป็นกฎหมาย ผู้พิพากษาในยุคหลังต้องเคารพคำพิพากษาของผู้พิพากษาในยุคก่อน เจ้าหน้าที่รัฐกับเอกชน ถ้าคดีประเภทเดียวกันใช้กฎหมายฉบับเดียวกัน ไม่แยกศาลยุติธรรมกับศาลปกครอง อันนี้คือ ลักษณะของ Common Law นะครับ Common Law เนี่ยจะใช้กันในประเทศอังกฤษและประเทศอเมริกา คราวนี้เราก็มาอธิบาย Civil Law บ้าง Civil Law เนี่ย เป็น ระบบประมวลกฎหมายแบบลายลักษณ์อักษร มีลักษณะสำคัญเนี่ยคือ 1. มีการแยกประโยชน์สาธารณะกับประโยชน์ของเอกชน 2. ระหว่างรัฐกับเอกชน มีการแยกกฎหมายมหาชนกับกฎหมายเอกชน 3. มีการแยกศาลยุติธรรมกับศาลปกครอง รากฐานของ Civil Law เนี่ย มาจากโรมัน จะนิยมใช้กันใน ประเทศฝรั่งเศส ประเทศเยอรมัน และประเทศไทยนะครับ คราวนี้เราก็จะมาอธิบายความหมายของกฎหมายมหาชนกันนะครับ กฎหมายมหาชนเนี่ย คือกฎหมายที่กล่าวถึงกฎเกณฑ์ทางกฎหมายทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับสถานะและอำนาจของรัฐ และผู้ปกครอง รวมทั้งเป็นกฎเกณฑ์ทางกฎหมายที่กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างรัฐและผู้ปกครองกับพลเมือง ซึ่งพลเมืองเนี่ยอยู่ในฐานะเป็นเอกชน ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐและผู้ปกครองกับพลเมืองตามกฎหมายมหาชนดังกล่าวเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่ รัฐและผู้ปกครอง มีเอกสิทธิ์ทางปกครองเหนือพลเมือง ส่วนกฎหมายเอกชนนั้นจะตั้งอยู่บนพื้นฐานความเสมอภาค และเท่าเทียมกันของคู่กรณี และตั้งอยู่บนหลักความศักดิ์สิทธิ์แห่งเจตนาและเสรีภาพในการทำสัญญา เราก็อาจจะอธิบายเพิ่มเติมด้วยว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับเอกชนเนี่ย อาจหมายถึงรัฐหรือหน่วยงานของรัฐกับเอกชน หรือ รัฐหรือหน่วยงานของรัฐกับเจ้าหน้าที่รัฐก็ได้ หรือรัฐกับรัฐก็ได้ ต่อมาเรามาอธิบายประเภทของ กฎหมายมหาชนกันนะครับ ประเภทของกฎหมายมหาชนเนี่ย จะมีเป็น กฎหมายมหาชนภายในและกฎหมายมหาชนภายนอก กฎหมายมหาชนเนี่ยภายในคือกฎหมายที่ว่าด้วยความสัมพันธ์ระหว่างรัฐหรือหน่วยงานของรัฐกับปัจเจกชน หรือ ระหว่างรัฐหรือหน่วยงานของรัฐเนี่ยกับเจ้าหน้าที่รัฐ จะประกอบไปด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญ กฎหมายปกครอง กฎหมายการคลัง เราก็ต้องมาอธิบายว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นกฎหมายที่ใช้ เป็นแนวทางในการปกครองประเทศ โดยบัญญัติให้อำนาจแก่รัฐในการบริหารประเทศ ซึ่งแบ่งได้เป็น3อำนาจหลักคือ อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร อำนาจตุลาการ อำนาจนิติบัญญัติเนี่ยมีหน้าที่ในการบัญญัติกฎหมาย ควบคุมการทำงานของฝ่ายบริหาร และให้ความเห็นชอบในเรื่องที่มีความสำคัญต่อประเทศ โดยองค์กรที่ใช้อำนาจคือรัฐสภา ประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสภา ซึ่งมาจากการ เลือกตั้งของประชาชน อำนาจบริหาร มีหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินให้เป็นไปตามกฎหมายและแนวนโยบาย โดยองค์กรที่ใช้อำนาจคือคณะรัฐมนตรี จะประกอบด้วยนายกรัฐมนตรี1คนและคณะรัฐมนตรีอีกไม่เกิน35คน อำนาจตุลาการ มีหน้าที่ในการใช้กฎหมายเพื่ออำนวยความยุติธรรมในสังคม โดยองค์กรที่ใช้อำนาจคือศาล ซึ่งปัจจุบันมี4ศาลได้แก่ ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลปกครอง ศาลทหาร และศาลยุติธรรม ต่อมาเราต้องมาอธิบายกฎหมายปกครอง กฎหมายปกครองเนี่ยเป็นกฎหมายที่บัญญัติให้อำนาจทางปกครอง ซึ่งได้แก่อำนาจเกี่ยวกับกฎ เกี่ยวกับคำสั่งทางปกครอง เกี่ยวกับการกระทำทางปกครอง และเกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง โดยกฎหมายที่บัญญัติให้อำนาจในทางปกครองทั้ง4ประการนี้ ซึ่งอาจจะอยู่ในชื่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ อยู่ในชื่อพระราชบัญญัติ อยู่ในชื่อพระราชกำหนด อยู่ในชื่อประมวลกฎหมาย หรืออยู่ในชื่อประกาศหรือคำสั่งคณะทหารก็ได้ แต่ไม่ว่าจะอยู่ในชื่อกฎหมายใดก็ตาม หากเป็นกฎหมายปกครองแล้วต้องมีหลักการอย่างเดียวก็คือต้องบัญญัติให้อำนาจไปในทางปกครองแก่หน่วยงานทางปกครองและเจ้าหน้าที่ ก็จะมีเกี่ยวกับโครงสร้างของฝ่ายปกครอง การกล่าวถึงอำนาจของฝ่ายปกครอง และการตรวจสอบของฝ่ายปกครองด้วย เราอาจจะอธิบายเพิ่มเติมได้เกี่ยวกับเรื่องของหลักการรวมศูนย์อำนาจ การกระจายการรวมศูนย์อำนาจ และการกระจายอำนาจ แต่เดี๋ยว3เรื่องนี้เราจะไปอธิบายอีกในหัวข้อหนึ่งแบบละเอียดอีกทีในอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ กฎหมายการคลัง กฎหมายการคลังเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ว่าด้วยการทำงบประมาณรายรับรายจ่ายของงบประมาณแผ่นดิน ก็ถือว่าเป็นกฎหมายมหาชนภายใน คราวนี้เรามาอธิบายกฎหมายมหาชนภายนอก หมายถึงกฎหมายว่าด้วยความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับรัฐ ซึ่งหมายถึงกฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมือง ซึ่งกฎหมายมหาชนภายนอกเนี้ยก็คือเป็นการที่รัฐกับรัฐเนี่ยคือรัฐไทยกับรัฐต่างประเทศ ซึ่งรัฐไทยเนี่ยก็จะมี จะมีอำนาจเป็น เสมือนเป็นนิติบุคคล ไป ติดต่อกับรัฐต่างประเทศก็คือเป็นนิติบุคคลของรัฐต่างประเทศก็เหมือนกับนิติบุคคลคุยกับนิติบุคคล อันนี้คือจะเป็นประเภทของกฎหมายมหาชนภายนอก เรามาต่อกันที่หัวข้อการควบคุมการใช้อำนาจ ของรัฐและ การบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งจะออกข้อสอบอยู่บ่อยเหมือนกัน ล่าสุดก็จะเป็นของเทอม1ปี62แล้วก็ซัมเมอร์ปี61แล้วก็ซัมเมอร์ปี60ซึ่งจริงๆก็มีก่อนหน้านี้นะ แต่ผมก็จะดูย้อนหลังถึงปี60เป็นหลัก เรามาพูดถึงเรื่องการควบคุมการใช้อำนาจรัฐกันก่อน การควบคุมการใช้อำนาจรัฐเนี่ย จะมีอยู่2แบบคือการควบคุมแบบป้องกันการควบคุมแบบแก้ไข เราก็ต้องอธิบายว่าการควบคุม แบบป้องกันเป็นการควบคุมก่อนที่จะมีนิติกรรมหรือมีคำสั่งในทางปกครองหมายความว่าก่อนที่ฝ่ายบริหาร จะได้วินิจฉัยสั่งการหรือมีการกระทำในทางปกครองที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสถานภาพทางกฎหมาย ของบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือกลุ่มคนใดก็ตามควรจะมีระบบในการป้องกันเสียก่อนซึ่งการป้องกันเนี่ยก็จะ ควรจะมีให้ เป็นการเปิดโอกาสให้โต้แย้ง 2 คือให้คัดค้าน 3 มีการไต่สวน 4 มีองค์กรที่ปรึกษา 5 แจ้งสิทธิ์และบอกระยะเวลาอุทธรณ์ โดยวิธีการดังกล่าวข้างต้นเนี่ย จะเป็นไปตามพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 ซึ่งยังขาดในเรื่องของสภาพบังคับว่า ถ้าไม่เปิดโอกาส ให้ประชาชนใช้สิทธิ์ในกรณีต่างๆเหล่านี้เนี่ยทั้ง5ข้อเหล่านี้ จะต้องถูกลงโทษหรือมีสภาพบังคับอย่างไร การควบคุม ในระบบป้องกันเนี่ย จึงหวังผลไม่ได้ในทางปฏิบัติเพราะว่า ถ้าเกิดยังไม่มี บทลงโทษหรือสภาพบังคับ ทางส่วนงานของรัฐเองก็อาจจะ เพิกเฉยที่จะให้ประชาชนเนี่ยมีโอกาสโต้แย้งได้ ต่อมา การควบคุมแบบแก้ไข เป็นวิธีการควบคุมหลังจากที่มีการใช้อำนาจไปแล้ว หมายความว่าเมื่อมีคำสั่งวินิจฉัยสั่งการในเรื่องนั้นไปแล้ว ประชาชนที่ถูกกระทบสิทธิ์ เห็นว่าไม่ถูกต้องหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ต้องยื่นร้องต่อองค์กรที่มีอำนาจให้มีคำวินิจฉัยชี้ขาดว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย กระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชน และต้องถูกยกเลิกเพิกถอนหรือเปลี่ยนแปลงแก้ไข ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน 4 วิธีได้แก่ 1. การควบคุมโดยฝ่ายนิติบัญญัติ เป็นการควบคุมโดยรัฐสภา เป็นไปตามหลักการแบ่งแยกอำนาจ คือการใช้กลไกตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ เช่น การตั้งกระทู้ถาม การยื่นญัตติ การตั้งกรรมาธิการ การถอดถอน เป็นต้น 2. การควบคุมโดยฝ่ายบริหาร หรือการควบคุมแบบภายใน ซึ่ง อาจกระทำโดยการร้องเรียนไปยังผู้ออกคำสั่ง หรือเมื่อร้องเรียน ต่อตัวผู้ออกคำสั่งนั้นไม่ได้ ผลก็อาจ ร้องเรียนต่อผู้บังคับบัญชาในระดับสูงขึ้น ซึ่งเป็นลักษณะของการอุทธรณ์ไปยังผู้บังคับบัญชาของผู้ออกคำสั่งนั้น แต่ อาจจะ ได้ผลไม่มากหรอก เพราะว่า ถ้าเป็นฝ่ายบริหารเนี่ย เราร้องเรียนไปปุ๊บ ผู้บริหารผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็เหมือนเป็นหัวหน้ากับลูกน้อง อาจจะมีการช่วยเหลือกันเองก็ได้ ต่อมา การควบคุมโดยฝ่ายตุลาการ หรือ ระบบศาลคู่ของเรา ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นระบบศาลคู่ เป็นวิธีการควบคุมการใช้อำนาจรัฐที่ดีที่สุด เนื่องจากปัจจุบันได้มีการนำระบบศาลปกครองมาใช้แล้ว และมีการออกกฎหมายมารองรับ ทำให้การพิจารณาคดีเกิดผลในทางปฏิบัติ อย่างยิ่ง ได้แก่พรบ.จัดตั้งศาลปกครอง และวิธีพิจารณาคดีปกครอง ดังนั้นศาลปกครองจึงถือเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชน และเป็นหลักประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชนได้ดีที่สุด 4. การควบคุมโดยองค์กรพิเศษ เช่น คณะกรรมการการเลือกตั้ง ผู้ตรวจการแผ่นดิน คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งองค์กรเหล่านี้ มีอำนาจหน้าที่ ขององค์กรอิสระ จะถูกบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ และพรบประกอบรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งองค์กร เหล่านี้ ต่อมาเป็น เรื่องของการบริหารราชการแผ่นดิน หลักการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย ก็จะเป็น เรื่องของ การรวมศูนย์อำนาจ การกระจายการรวมศูนย์อำนาจ และการกระจายอำนาจ หลักการรวมศูนย์อำนาจ เป็นหลักในการจัดระเบียบราชการแผ่นดินของส่วนกลาง ได้แก่ กระทรวงทบวงกรม ซึ่งมีฐานะเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย เพื่อที่จะสามารถดำเนินกิจการต่างๆ ตามที่กฎหมายบัญญัติให้อำนาจหน้าที่ไว้ โดยเป็นการจัดการปกครองในลักษณะที่มีอำนาจในการตัดสินใจ อำนาจการตัดสินใจทั้งหลายจะอยู่ในส่วนกลางทั้งสิ้น จะไม่มีการมอบอำนาจการตัดสินใจบางระดับบางเรื่องไปให้แก่เจ้าหน้าที่ในระดับภูมิภาค หรือในระดับท้องถิ่นเลย มีการรวมกำลังในการ บังคับต่างๆขึ้นตรงต่อส่วนกลาง และมีลำดับขั้นการบังคับบัญชาของเจ้าหน้าที่ อย่างชัดเจน ซึ่งมีข้อดีก็คือทำให้รัฐบาลมีความมั่นคง เพราะมีการรวมกำลังและอำนาจบังคับบัญชาไว้ที่ส่วนกลางทั้งหมด การทำงานและการสั่งการเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ทำให้การทำงานมีเอกภาพ มีความชัดเจน และเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย แต่ก็มีข้อเสียคือ ไม่สามารถจัดทำบริการสาธารณะได้อย่างทั่วถึงทุกท้องถิ่น และเกิดความล่าช้าในการปฏิบัติงาน 2. หลักการกระจายการรวมศูนย์อำนาจ เป็นหลักในการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ของส่วนภูมิภาค ได้แก่จังหวัดและอำเภอ ซึ่ง กฎหมายบัญญัติ ให้เฉพาะจังหวัดเท่านั้นที่มีฐานะเป็นนิติบุคคล โดยเป็นการจัดการปกครองภายใต้หลักการแบ่งอำนาจให้แก่ส่วนภูมิภาค กล่าวคือส่วนกลางจะส่งเจ้าหน้าที่ของส่วนกลางเนี่ย หรือตัวแทนจากส่วนกลางไปปฏิบัติราชการในส่วนภูมิภาค โดยเจ้าหน้าที่เหล่านี้จะมีอำนาจตัดสินใจในบางเรื่องบางระดับได้ แต่ยังต้องอยู่ในบังคับบัญชาของส่วนกลาง ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นรูปแบบที่อ่อนตัวลงของหลัก การรวมศูนย์อำนาจ ต่อมา หลักการกระจายอำนาจ เป็นหลักในการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินส่วนท้องถิ่น อันได้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาลกรุงเทพมหานคร พัทยา ซึ่ง จะมีอำนาจหน้าที่ในทางปกครองตามที่บัญญัติไว้ในพรบจัดตั้งองค์การนั้นๆ โดยเป็นการจัดการปกครองภายใต้หลักการกระจายอำนาจ กล่าวคือส่วนกลางจะมอบอำนาจปกครองบางส่วนให้แก่ องค์กรส่วนท้องถิ่น เพื่อจัดทำบริการสาธารณะบางอย่างด้วยงบประมาณและเจ้าหน้าที่ของท้องถิ่น ทั้งนี้โดยมีความเป็นอิสระตามสมควร ส่วนกลางเพียงแต่ดูแล ให้เป็นไปตามกฎหมายเท่านั้น ไม่ได้เข้าไปบังคับบัญชาสั่งการ ซึ่งมีข้อดีก็คือ สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างทั่วถึง และยังช่วยแบ่งเบาภาระของส่วนกลางได้เป็นอย่างดี แต่ก็มีข้อเสียคือ อาจเป็นภัยต่อเอกภาพในการปกครอง เพราะต่างคนต่างทำงาน และเห็นแก่ประโยชน์ของท้องถิ่นมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม ทำให้เกิดกลุ่มอำนาจและมีการแบ่งพรรคแบ่งพวก และเป็นการสิ้นเปลืองค่าใช้จ่าย เพราะต้องใช้งบประมาณ เพิ่มขึ้นในการจัดซื้อเครื่องมือและจ้างเจ้าหน้าที่ ทั้งนี้เราอาจจะอธิบายเพิ่มเติม เกี่ยวกับหลัก ควบคุม ของผู้บังคับบัญชา หรือ หลักการกำกับดูแลด้วยก็ได้ อาจจะมีข้อสอบบางเทอมจะถามว่าให้อธิบาย ออกมาทั้งหมด 4-5 หลัก เราก็ต้องเพิ่มหลักควบคุมบังคับบัญชาเข้าไป เดี๋ยวจะขออธิบาย ตามนี้นะครับ หลักควบคุมบังคับบัญชาเป็นหลักกฎหมายที่กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างราชการส่วนกลางต่อส่วนภูมิภาค กล่าวคือ เป็นอำนาจของผู้บังคับบัญชาในการที่จะสั่งการ ลงไปดูรายละเอียด ของความเหมาะสมของการกระทำได้ และสามารถ นำมาแก้ยกเลิกเพิกถอนคำสั่งหรือการกระทำของผู้ใต้บังคับบัญชาได้เสมอ การใช้อำนาจบังคับบัญชาจะต้องชอบด้วยกฎหมาย เว้นแต่จะมีกฎหมายบัญญัติไว้โดยเฉพาะ อีกหลักหนึ่งคือ หลักกำกับดูแล เป็นหลักกฎหมายปกครองที่กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างราชการส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ต่อส่วนท้องถิ่น กล่าวคือไม่ใช่อำนาจควบคุมบังคับบัญชา แต่เป็นอำนาจในการกำกับดูแลให้เป็นไปตามกฎหมาย หมายความว่าจะลงไปดูรายละเอียดของ เนื้อหาหรือความเหมาะสมของการกระทำไม่ได้ ดูได้แต่เพียง ว่าสิ่งที่ทำนั้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ดังนั้นองค์กรที่กำกับดูแลจึงมีอำนาจสั่งการองค์กรภายใต้การควบคุมให้ปฏิบัติตามที่ตนเห็นสมควร ทำได้แต่เพียงกำกับดูแลให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดเท่านั้น ต่อมาเราจะอธิบายเรื่องของคำว่ารัฐ รัฐในที่นี้ก็มี รัฐก็จะมีองค์ประกอบของรัฐและรูปแบบของรัฐ เดี๋ยวเราอธิบาย ตั้งแต่รูปแบบของรัฐขึ้นมา รูปแบบของรัฐจะมีรัฐเดี่ยวและรัฐรวม รัฐรวมเนี่ยหมายความว่า มีรัฐเดี่ยวหลายๆรัฐมารวมกัน ซึ่งรัฐรวมก็จะแบ่งแยกออกมาเป็นสมาพันธ์ สหพันธรัฐ 2 แบบนี้ แต่อาจจะแบบ ของประเทศยุโรปเนี่ยก็จะมีเป็นสหภาพยุโรป ซึ่งมีความแตกต่างกันดังนี้ สมาพันธรัฐ คือจะมีการทำสนธิสัญญาร่วมกัน มีสภาร่วมกัน แต่สภาเนี้ย จะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะ จะมาจากการที่แต่ละรัฐเนี่ย เป็นตัวแทนแต่ละรัฐอะเข้ามาในสภานี้ ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของหลายๆรัฐรวมกัน 3 มีกฎหมาย แต่ ไม่มีผลบังคับใช้ 4 แต่ละรัฐยังคงมีอำนาจอธิปไตย 5 แต่ละรัฐสามารถลาออกจากสมาพันธรัฐได้ทุกเมื่อ แต่เหตุผลที่ต้องมีสมาพันธรัฐเนี่ย เพราะว่าการที่รวมเป็นสมาพันธรัฐเหมือนเป็นการ ร่วมกันทดลองใช้ ร่วมกันอยู่ว่า จะอยู่ด้วยกันได้ไหม เพื่อจะได้นำไปสู่การเป็นสหพันธรัฐในอนาคตต่อไป ส่วนสหพันธรัฐ เนี่ย จะมีรัฐธรรมนูญร่วมกัน มีอำนาจอธิปไตยร่วมกัน คำว่ามีอำนาจอธิปไตยร่วมกันนี่หมายถึงว่ามีสภาร่วมกัน มีรัฐบาลร่วมกัน และมีศาลร่วมกัน ส่วนสหภาพยุโรป สหภาพยุโรปเนี่ย จะมีสนธิสัญญาร่วมกัน มีอำนาจอธิปไตยร่วมกันเหมือนกับสหพันธรัฐเลย มีสภาร่วมกันด้วย มีรัฐบาลร่วมกัน และมีศาลร่วมกัน แต่ต่างจาก สหพันธรัฐตรงที่ ไม่มีศาลรัฐธรรมนูญร่วมกัน อันนี้คือรูปแบบของรัฐรวมนะครับ ต่อมาเป็นรัฐเดี่ยว รัฐเดี่ยวนี่คือหมายความว่าต้องมีอำนาจอธิปไตยเนี่ยอยู่ที่ อยู่ที่รัฐ รัฐเดี่ยวอำนาจอธิปไตยก็คือการมีสภาเดียว ที่มีอำนาจตามกฎหมายขึ้นมา มีรัฐบาลเดียวที่มีอำนาจในการบริหารรัฐ มีศาลเดียวทั้งรัฐคำว่าศาลเดียวเนี่ยไม่ใช่แบบ ศาลยุติธรรมศาลรัฐธรรมนูญเป็นหมายถึงว่าเป็นศาลที่ ทั่วทั้งรัฐเนี่ยขึ้นกับศาล ที่รัฐกำหนดอันนี้คือศาลเดียว อย่างในศาลเดียวเนี่ยก็จะมี ศาลเดี่ยวกับศาลคู่อีก แต่ละรัฐก็จะมีศาลเดี่ยวกับศาลคู่ซึ่งแต่ละรัฐอาจจะ มีไม่เหมือนกัน ศาลเดี่ยวเนี่ยคือหมายถึงว่ามีศาลยุติธรรมซึ่งศาลยุติธรรมก็อาจจะแบ่งออกมาเป็น ศาลอาญาศาลแพ่ง แต่การที่จะเป็นศาลคู่เนี่ย จะดูว่ารัฐไหนมีศาลคู่หรือเปล่า เราจะดูจากว่ารัฐนั้นน่ะ มีศาลปกครองไหมถ้ารัฐไหนมีศาลปกครองรัฐนั้น คือ ใช้ระบบศาลคู่ ส่วนศาลรัฐธรรมนูญศาลทหารเนี้ย ไม่ได้เอามานับรวมไม่ได้เอามาพิจารณาว่าเป็นศาลเดี่ยวศาลคู่เป็นเหมือนเป็น option เสริม ส่วนรัฐสภาเนี่ยรัฐสภาเดียวอ่ะ ก็จะมีเป็นสภาเดี่ยวกับสภาคู่อีกสภาเดี่ยวนี่คือหมายถึงว่าเป็น สภาผู้แทนราษฎรอย่างเดียวคือบางประเทศบางรัฐเนี่ยไม่มีวุฒิสภาแต่อย่างประเทศไทยเนี่ย ใช้ระบบศาลคู่คือมีทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ต่อมาเดี๋ยวมาอธิบายกันที่เรื่องขององค์ประกอบของรัฐ องค์ประกอบของรัฐเนี่ยการที่จะเป็นรัฐได้เนี่ย คุณต้องมีอาณาเขตมีอำนาจอธิปไตยมีประชากร คำว่าประชากรเนี่ยคือมีการอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นสังคม ไม่ได้จำกัดเรื่องคนอาจจะมี100 คนขึ้นไปก็ถือว่าเป็นประชากร สามารถจัดตั้งรัฐได้ แต่ในรัฐเนี่ยก็จะมีการแบ่งอาณาเขต อาณาเขตเนี่ยอาจจะแบ่งได้ตามธรรมชาติเส้นลุ่มแม่น้ำเทือกเขาหรือแบ่งตามที่มนุษย์กำหนดก็เหมือนอย่างขอบเขตประเทศไทยที่เวลาเดินผ่านข้ามไป ต่างไปประเทศเพื่อนบ้านก็ต้องมีการเดินผ่านด่านอันนี้คือการแบ่งตามที่มนุษย์กำหนด ส่วนอำนาจอธิปไตยเนี้ยอำนาจอธิปไตยก็คือต้องมีอำนาจนิติบัญญัติเป็นของตัวเองมีอำนาจบริหารเป็นของตัวเองและมีอำนาจตุลาการเป็นของตัวเอง ถ้ามีอำนาจทั้ง3อย่างนี้เราเรียกว่ามีอำนาจอธิปไตยก็สามารถ รวมกันเป็นองค์ประกอบของรัฐได้ถ้าเรามีครบทั้งอาณาเขตอำนาจอธิปไตยและประชากร ก็จะสามารถตั้งเป็นรัฐได้ ยกตัวอย่างเช่นพวกชาวโรฮิงญาเนี่ยเขาไม่มีอาณาเขต เมื่อไม่มีอาณาเขตเขาก็จะจัดตั้งเป็นรัฐไม่ได้ คราวนี้เราก็จบ Ep.2 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีก EP สุดท้าย EP สุดท้ายเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องการ ปฏิรูป ราชการ ปฏิรูประบบราชการของไทย แล้วก็ กฎหมายมหาชน และหลักกฎหมายมหาชน มีความสำคัญกับตัวนักศึกษาหรือกับประชาชนเนี่ยอย่างไร ซึ่งข้อนี้ก็ออกสอบบ่อยมาก เดี๋ยว EP หน้าเรามาพูดถึงเรื่องนั้นกัน ส่วน EP นี้เราก็จบไป ทั้ง 3 หัวข้อ ก็คือจะเป็นเรื่อง ที่มา ประเภท ความหมายของกฎหมายมหาชน แล้วก็การควบคุมการใช้อำนาจรัฐกับการบริหารราชการแผ่นดิน แล้วก็ เรื่องความหมายของรัฐ ถ้า เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ก็ยังไงก็ฝากให้กำลังใจโดยการกดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ